เออได้เลยว่ะเออเทคต้องแบบนี้บ้างดิเว้ยเฮ้ยเออเทคเลยเทคเลยไป ได้เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห เออให้มันมีเสียงเล้าใจบ้างเลยวะ กูนั่งตั้งนานเสียงไม่เคยเล้าใจเลย โอ้ แจ๋วครับแจ๋วครับแม่ได้ครับ ใครอย่าไปขอหวยนะเว้ยอันนี้คนนะไม่ใช่นางไม้ ไอ้สีส้มมึงก็กลางไม่ทันไอ้นี่ก็เดินไม่ยอมบอกบทเลยมึงจะเดินไปไหน เออให้มีเสียงแบบนี้บ้างให้มีเสียงแบบนี้บ้าง ให้มีเสียงแบบนี้บ้าง ย้ายมาอย่างนี้มันต้องอยู่อย่างนี้เพราะมัน
อย่าลุ่มไปนวล อย่าลุ่มไปนวลตัวมันยาว
เทคเลยเทคเลย ไปได้เชื่อกูเทคเลย แม่กลัวอะไรมันต้องลอง แม่เว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ใครบอก เออเฮ้ย คู่ซีมาแล้วเว้ย หนึ่งโชคทวีมาแล้วเทคเลย มันทำไมไม่ไปวะอยากจะดูมันไปได้ไหมหนึ่ง เออไปได้มึงเชื่อตึงแล้วมึงเทคเลยนะไปแบบเร็วๆเลยนะไปรัวๆเลยนะ โอ้โหไอ้หนึ่งไม่ใช่ว่ะไอ้หนึ่งไม่ใช่ว่ะ มันไม่ใช่กบบางสะพานไว้หนึ่ง กูว่าตัวปลอมว่ะ หน่อยครับ ลิ้นต้องตึงครับดึงต้องเป๊ะลิ้นต้องตึงดึงต้องเป๊ะ
จังหวัดเจี๊ยบ
เออได้นี่ว่ะ เออได้นี่ว่ะเออเทคดิ เอาละไปได้ดีครับเวลาได้ครับ ไม่ถึง3 นาทีครับผ่าน7ได้ผ่าน7ได้ไม่ถึง3 นาที เอาแล้วรอดครับ3 นาทีผ่าน7ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวมาดูว่าการเล่นน้ำ เก็บป้ายแปะก่อนนะครับสำหรับก้าวกระโดด ไปเล่นน้ำแล้วครับแช่น้ำหน่อยครับอากาศร้อนๆเก็บตะวัน กบบางสะพาน
ไปเล่นน้ำกันเลย
เดินคันเร่งเร็วๆเดิน ไอ้หนึ่ง มันต้องเดินอย่าหยอง อย่าหยองดิอย่าหยองดิลงดิลงดิอย่าหยองดิ
เลยครับพอพลาด ขวานิดนึงขวานิดนึง ขวานิดนึงพอแชมป์พอแชมป์บอกพอเดี๋ยวเลยพอ
โอ้โหเอาละเก็บเป็นเอาทีนี้
นิ่ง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 นั่งนิ่งนิ่งแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเปิดขวามาเลย ไปทำวินนะ วินเก็บ เดินด้วยเดินด้วยขวาล้อขวาล้อขวา เรื่อยๆเรื่อยๆช่างเรื่อยๆมาขวาขวาอีกขวาอีก
เอาแล้ว หยุด เก่งมากเก่งมากดูคนหน่อยไอ้
แฮม
จุกวิ่งดูคนนี้
เอาไฟฟ้าเอาไฟฟ้า
จุกดูความปลอดภัยก่อนจุก
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนวิ่งไฟฟ้าเอา
โอ้ยยังสู้ได้อยู่เฮ้ยมาเยอะต้นไม้ไม่สอนกูสอนอีกแล้วไอ้ห่าเอ้ยตบปาก
กันชน แฮมขึ้นกันชน ขึ้นกันชนหน้าไฟแฮมขึ้นกันชนหน้าไฟ
กูจะอยากสอนเลย
ขึ้นกันชนก่อนขึ้นกันชนก่อน
เหลืออีก5 นาทีครับ
แฮม ขึ้นกันชนก่อนแล้วหน้าไฟมาต้นนี้เอารถตั้งก่อน
เหลืออีก5 นาที
มันจะไม่กดเลยแชมป์มันต้องเข้ากันชนก่อน ให้ช่างขายช่วยดิ ช่างขายวินไฟฟ้าช่วยหน่อยช่าง
เฮ้ยอย่านิ่งนานเลยเว้ยเฮ้ย
วิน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  ขายมาขายเลยขายเลยขายมาขายมาขายมา ช่างขายวินช่างขายวิน
ไอ้จุกถ้าลงมาเนี่ยพอดีกันไหมล้อกับป้ายพอดีกันไหมเนี่ย
แอม 1,300 รอบเลย
เอาใครเดินเข้ามาเนี่ยเกียร์เหยียบรถ
ใครอีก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 สวย
อยู่ในริบบิ้นมาน่ะ
ใคร
ไม่อยู่ใช่ไหม โอเคไม่อยู่ไม่อยู่
ตรงนี้แชมป์ตรงนี้นะ
พิธาก็มาด้วย
แชมป์เบาๆก่อนนะเบาๆต้องดึงบนร้อยขึ้นอาร์มบนทิ้งได้เปล่าแชมป์
ส้มมาทัน
ต้องมา ร้อยบันไดอะแชมป์เอาเชือกออกก่อนเอาเชือกออกก่อน แชมป์เอาเชือกออกก่อนที่ต้นไม้แล้วก็สอดขึ้นบันได
ไม่ถึง3 นาทีนะครับ
เร็ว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 ทัน ร้อยกระได ข้างบนก็ได้ มาเร็ว เหน็บอะไรเปล่า ช่างเดี๋ยววิ่งเรื่อยๆนะช่างนะวิ่งเรื่อยๆนะแป๊บนึงนะแป๊บนึง เชือกหนีบด้วย นิดเดียว เชือกมันร้อยข้างร้อย
เวลาเหลือน้อยแล้วครับแมคโครเตรียม แมคโครติดเครื่องมาเดินมา เชื่อเถอะนะ เหลือ1 นาที
ออกแล้ว ถึงแล้วแชมป์มาเลย ช่างเก็บช่างเก็บช่างเก็บเก็บเรื่อยๆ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  สวย มา เฮ้ ไม่ไหลไม่ขาด วิ่งหน้า ขายขายขาย
เดินมาเถอะแมคโคร
เก็บวิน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 ไฟฟ้า
หมดเวลาครับ หมดเวลาเอาแมคโครมาช่วยเถอะ